จากตอนนี้เนี่ยถึงพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเนี่ย
นี่นะครับ ทุกคนตื่นเต้นมากนะครับ
อ่า
กับการเปิดหมอลำวงใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทั้งบอสโจอุ๋งอิงนะครับ
โอ้สอนรถเตรียมรับงานเด้อ
หน่อย นี
กำลังเครียด่กับเรื่องยางอยู่
ซอนุชนะครับ ตอนนี้ก็กำลังยุ่งกับ สายโทรศัพท์ข้อความทักมานะครับ ตอนนี้ก็มีข้อความทักมาหาผู้จัดการแล้ว จะจองหมอลำวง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 ลูกเขาเรียกวงลูกเนาะ
บ่ายสี่แล้วร้องคุณนะครับสัมภาษณ์จะบ่ายสี่แล้วทุกคนบ่ายสี่
อ๋อบ่ายสี่โมง
ของน้องเนี่ย
นะครับทุกคน
ไม่กดดันเพราะว่าเป็นความสุข
นี่นะฮะบรรยากาศหลังแถลงข่าวนะครับนี่
เพราะส่วนตัวเอง ก็ชอบธรรมชาติของน้อง แล้วก็ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าผมทำในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง
ทางเขียนแล้วแล้วก็บอกคนก็เข้าใจยากเนาะ
ผมก็ต้องทำออกมาในมุมที่แฟนคลับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นบ้างนะฮะ
บ้านพักก็กิโล
เออ
ก็คือดีใจกับ อ่า ทางบอสโจ แล้วก็เฮียหน่อยซอนุชนะครับที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่านะครับในฤดูกาลหน้านี้ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้ชมกับหมอลำวงใหญ่แน่นอนนะครับ ทุกคน
ไม่ได้ยากหมายถึงว่า
ค่ะกะลาก็ขอฝากผลงานเพลงที่จะออกมาใหม่ๆในเด้อจ้าเด้อกับผลงานเพลง
โอ้โห บอสโจก็โดนลุมนะครับตอนนี้
ใน อ่าหลังจากที่ปล่อยผลงานเพลงลาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นผลงานเพลงปล่อยตัวแล้วจ้ะเนาะกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งเมื่อเขายืนมองเป็นอายเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยจ้ะเด้อและสำหรับงาน
นี่ครับ
meeting ของจ้ะเนาะ
ข้างนอก
จัดในเดือน กรกฎาคม ตรงกับวันที่สิบสามเป็นวันเกิดของหลานเนาะจ้ะเนาะก็ฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เด้อจ้ะไปให้กำลังใจหลายหลายเด้อจ้ะ
เสร็จจากนี้นะครับบอสโจน้องอุ๋งอิงนะฮะก็จะเดินทางไป
แล้วก็ ไป
ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปเล่นที่จังหวัดนครราชสีมา
ไปเป็นกำลังใจให้หลาย ส่วนหนึ่งแน่เพราะว่าพ่อแม่
แล้วก็ พรุ่งนี้ก็เดินทางมากรุงเทพต่อนะครับแสดงที่หมอชิดนะครับ
แฟนคลับทุกคนนะ
วันนี้ที่ตลาดมารวยที่
ลุงขอท่อนหนึ่งเพลง
นครราชสีมา
YouTube นะห้าห้ามอะไรนะ
บอสไม่บอส
เออสักท่อนหนึ่งโจว้าวเลย
ไม่ อัดคลิปเลย
อ่ะมาดูทางเฮียหน่อยบ้าง
ไหนตลกได้สนุกไหมเออโชว์เป็นยังไงดนตรีเป็นยังไงอัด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 ผมบอกโอ้ยอันนี้คือสุดยอดอ่ะ
ก็เอาเอายางเส้นใหม่ไปเป็นยางอะไร
ใช่ สุดกับสุดเจอกันผมว่าเสียงของแฟนคลับคือที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
หรือเปล่า มีค่าเท่ากัน
นะฮะแต่ว่าให้แฟนๆได้รอติดตาม
เพราะว่ามันเพิ่งแกะกล่อง
แน่นอนครับรอติดตามไปเลยครับได้เจอแน่นอน
เออ
ครับ
พูดถึงอีกเรื่องนะแบบว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าเฮียหน่อยแบบว่าพยายามที่แบบ
ยาง จีได้ไหม
ดุดันเด็กๆทุกคนรุ่นใหม่ ผ่านหมอลำหมอลำเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวเนี่ยคือแบบ
พี่แสบตามากเลย พี่ขอโทษพี่ไอพี่เป็นหวัด
ผมเชื่อ อันนี้คือผมเชื่อว่าการสื่อสาร มันต้องฝึก
อย่างที่
ต้องลอง
หลาจำท่อนไม่ได้นะ
ตอนที่เราไป
จำไม่ได้
คนที่ฟังหมอลำคนแก่ดูแลถูกไหมถูกไหมคนแก่ดูคนเฒ่าดูแต่ทุกคนบอกว่าสืบสานผมก็ถ้าสืบสานผมชอบเจนใหม่สิแล้วพอผมไปคุกคีปุ๊บอะ
อันนี้เราวิ่งใกล้แรง
เฮ้ยปกติผมก็ชอบ
ไม่ได้
ชอบลำแต่ปล่อยเราตัดไปอยู่ผู้ใหญ่หมดแล้วแหละ
<laughs>
หมอลำปุ๊บอะเฮ้ยมันไม่มีคนเฒ่าคนแก่เลย
เพลงใหม่ชื่ออะไรนะ
เดินทางได้อีก
เอิ้นฮัก เอิ้นฮักนางเอกเอิ้นฮักนางเอกน้อย
แม่
วัยรุ่นชอบหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ชอบปุ๊บ
เดี๋ยวหนูขอดูเนื้อร้องหน่อยนะเดี๋ยวให้ร้อง
ได้เลยมา
ไหนขึ้นไหน
ร้องอยู่แล้วสักหนึ่งฮุก
แล้วผม
เรื่องเรื่อง
แล้วก็นึกว่า ไปแล้วก็แบบรู้ว่าเขาเรียกพ่อ
ป้ายแดงต่างๆแฟนๆเยอะมาก
บรรยากาศหลังแถลงข่าวก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับก็ ทุกคนนะครับก็ต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับหมอรำน้องใหม่นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในฤดูกาลหน้าเร็วๆนี้แน่นอน
เริ่มเก่งแล้วใช่ไหม เริ่มแล้วแหละ
มีประสบการณ์แล้วจ้ะ
อ่ะเห็นไหม ปังปังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูถอยหลังไปนิดนึงโอเคครับ โอเคแล้วก็แท็กไปอย่างนี้หน่อยโอเคอ่าจ้าจ้า โอเค โอเคพร้อมครับห้าสี่สามสอง
คุณขาล่าสุดก็คือ ปล่อยรถตู้
แม่นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆดีใจด้วยเยอะมาก
ก็ดีใจจ้ะที่เจ้าของมีรถเป็นส่วนตัวของเจ้าของแล้ว
อืม
แต่ว่า ก็ยังมีดราม่ามาอยู่ว่า ทำไมถึงเป็นพ่อโจอยู่แต่ก็มันมีมัน คือหลาได้คุยกับพ่อโจเรียบร้อยแล้ว
อืม เออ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 พอมันมีดราม่านี้เราส่วนตัวเราเองมันนอยไหมคะแบบว่าถึงจะทำอะไรแบบแฟนก็อ่ะมันมีคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่น้อย
อืม
เพราะว่า พอทุกมือจ้ะ
อืมอืมมันกดดันมันมันแบบบั่นทอนจิตใจเราไหมคะ
ก็บ่จ้ะเพราะว่า ถ้าเราเอา เอาความคิดหลานไปคิดมันบ่จ้ะว่าไปสนใจนำสิ่งที่มันรบกวนใจ เราก็สิบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานอีกหลาก็เลยตัดปัญหาคือ บ่อันนั้นบ่สนใจดีกว่า อันใดที่ไปขอความบันเทิงใจเจ้าของบันเทิงจิตใจเจ้าของก็คือบ่อ่านบ่
อืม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 เอาวกมาที่เรื่องรถมันเป็นความฝันของเราใช่ไหมคะกับการมีรถครั้งนี้อะไรอย่างนี้
มีรถมีบ้าน
อืมอืมตื่นแบบภูมิใจกับเรายังไงบ้างคะ
ก็ มีความดีใจค่ะที่แบบว่าเจ้าของเฮ็ดได้แล้วถือว่าส่ำนี้ถ้าว่าบ่ทันประสบความสำเร็จก็ ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะที่ประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืมอืมรถนี้แสดงว่าแบบแฟนๆก็คือแบบลุ้นเรื่องของเลขทะเบียนใดๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แม่น
อืมเป็นยังไงบ้างคะเลขป้ายทะเบียนยังไงบ้าง
ป้ายทะเบียนบ่จ๊ะ ป้ายทะเบียนก็ศูนย์ห้าสี่แปด
ห้า
เพราะว่า มื้อแรกเลยที่ว่าไปเอารถนั่นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สิรู้เลยทะเบียนรถตัวนี้เด้อจั่งซี้
อืมอืมอืม
ก็คือ แล้วบ่ทันรู้ด้วยซ้ำเจ้าของตัวรถนี่บ่ทันรู้ว่าทะเบียนรถอิหยัง
อืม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 นานไหมคะกับการเลือกรถคันนี้ต้องทำไมทำไมถึงต้องเป็นรถตู้
เพราะว่าหล้าคิดว่ารถตู้เป็นสิ่งที่ หล้าต้องใช้
ต้องใช้อืม
แล้วก็เวลาหล้าลงคอนเสิร์ตเรียบร้อยหรือว่าไปงานรับเชิญหยังหล้าสิได้เข้าไปนอนในรถเลยจ้ะ
อืมอืมอืมแม่หน่อยเป็นยังไงบ้างแม่หน่อยภูมิใจกับลูกสาวตัวน้อยนี้ขนาดไหนคะ
แม่เลาก็ดีใจจ้ะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ่เว้าบ่ปากซื่อซื่อ
อืมเหมือนเหมือนตัวเราไหมคะแม่กับเราแบบเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะคล้ายคล้ายกัน
อืมอื อืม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  ดีใจแสดงว่าอันนี้ก็คือแฟนๆนอกจากดีใจแล้วก็คือรางวัลจากแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาส่วนหนึ่งก็คือแบบมีให้ให้เรามีวันนี้กับคันนี้
แม่นค่ะ คันนี้ก็คือเป็นรางวัลน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
อ่า
ซี เลยจ้ะ แล้วก็เก็บ เก็บเล็กผสมน้อยมาเนาะจ้ะตั้งแต่เข้ามาก็ได้รางวัลเจ้าของ
อ่า อืมตั้งชื่อยังคะรถคันนี้ น้องอะไรเอ่ยตอน
โชคชัย
น้องชกชกชัย
โชคชัย
อืม อืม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 หลังจากนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างทราบมาว่าเหมือนจะมีผลงานเพลง
แม่นค่ะ ก็จะปล่อยผลงานเพลงเร็วๆนี้ค่ะ กับผลงานเพลงเจ้าของของอ้ายซะก่อนวันที่สิบเอ็ด แล้วก็ปล่อยวันที่สิบแปดค่ะ
อืม
ผลงานเพลงเอิ้นรักนางเอกน้อย หลังจากที่ปล่อยเพลงลาไปแล้วแม่นบ่จ๊ะ ก็จะเป็นผลงานเพลงของพ่อโจจ้ะที่ตามมา
อืมอืมอืมอย่างหลายๆคนเขาก็ยกให้เราว่าแบบทำอะไรแบบก็ปังตลอดแล้วรู้สึกยังไงบ้างอุ๋งอิ๋ง
ก็ดีใจค่ะที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้การตอบรับดี
อืมอืมอืมพ่อโจบอกว่าก่อนจะมาเป็นสาวน้อยก็คือแบบก่อนอันนี้ก็คือสมัครมาแบบหลายปีมากตั้งแต่หกสี
แม่นค่ะ ส่มัครมาหลายปีแล้วก็ แต่พ่อเพิ่นก็กดเยี่ยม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 เนาะ
อืมอืมตอนที่เขาไม่ตอนที่แบบแค่กดเยี่ยมแต่ไม่ได้ตอบอะไรเลยแบบตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างท้อไหมหรือแบบ
ก็ บ่ท้อค่ะ เรายังมีวันใหม่ต่อ
อืม
ก็คือพยายามทักหาเลา
อืม
นี่นะครับคือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
จนกว่าเลาสิตอบ
ของการแถลงข่าวสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หมอลำน้องใหม่นะครับ แล้วก็อีกหลายๆงานงาน meeting พ่อลูกนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ